เมื่อคืนได้ดูข่าวทีวีนะครับ มัน เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่อง ค่าไฟฟ้านะครับก็คือกกพ.นะครับหรือคณะกรรมการกำกับการพลังงาน ได้ประกาศจะขึ้นค่า FT งวด เดือนมกราถึงเดือนเมษายน นะครับว่าค่า FT เนี่ยขึ้นแน่นอนนะครับแต่ผมจำตัวเลขไม่ได้แต่รวมแล้วนะครับ ก็คือขึ้นสูงสุดที่หน่วยละ6บาท3สตางค์ นะครับ ก็จากเดิม4บาท72สตางค์นะครับก็ขึ้นเป็น6บาท3สตางค์ นะรอบนี้ขึ้นบาทกว่าเลย นะครับถือว่าโหดร้ายมากนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ยังทนจ่ายค่าไฟ ได้ก็จ่ายกันไปแต่ถ้า คิดจะประหยัด ค่าไฟนะครับ พลังงานทดแทนอย่างโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ ตัวผมเองเนี่ยผมรับติดตั้ง โซลาร์เซลล์แบบ on grid นะครับทั่วประเทศ นะครับตอนนี้กำลังมาติดที่พะเยา นะฮะ ทีนี้ถามว่า ค่า โซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะช่วยเราประหยัดได้จริงไหม นะครับ คำตอบก็คือแน่นอนเลยนะครับ ช่วยเราประหยัดได้แน่นอนนะฮะ อย่างขนาด5กิโลวัตต์เนี่ย อันนี้คิดจากราคาฐานหน่วยละ 5 บาทนะครับ หน่วยละ5บาท4บาท72สตางค์แล้วกัน นะครับถ้าท่านติด5กิโลวัตต์เนี่ยท่านจะประหยัดค่า พลังงานค่าไฟ ไปได้ประมาณ 3,000 ถึง 3,500 บาทต่อเดือน นะครับ ยิ่งค่า FT ขึ้นหน่วยขึ้นเนี่ยมันยิ่งประหยัดได้มากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เนี่ยคือคำตอบนะครับ ลองไปคิดดูสนใจก็โทรมานะครับ 0931533581 อาจารย์โตโซลาร์เซลล์ยินดี ให้คำปรึกษาฟรีนะครับ สวัสดีครับ